โอ
อาขี่ไป้ค่ะขี่ไป
ย no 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 โอ้ยแม่ใบแม่ใบเข้าใจเปล่า no no no
เอามามามานั่งใช่ไหมมามา
โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขทุกคน
โอ้ยสบาย
มื้อนี้มาอะมาแบบจี้เอารถมานี่
มาแบบเร่งด่วนนะเพิ่นมาเนาะ
แมน
แต่ว่าเห็นความน้ำอยู่อ้าวขนมน้องบิวบี้ว่านี่แหละ
มาแบบเร่งด่วน อืมเฮ็ดยังกิน
จักยังมาหูว่าเห็นอย่างอ้าวบี้บี้ว่าขนมตัวนี้
บ่ ว่าสิคอกินเพิ่นก็ว่าบ่ฮู้ครับ
หนึ่งเขาไว้ก่อน ขนมมีน้ำกิน
แมน
หนึ่งเขาไว้ซื้อๆใส่ทองเลย
บ่
อันเนี้ย
ข้าวใบเกลือบ่น้องอยู่นี่นี่
ใส่เกลือแท้เพิ่นนะอ่านมาแล้วมาแล้ว
ไปเฮ้ย ขอกินอันนี้อ่ะ
โอ้นาง
สบายดี สบายดี
กูจากก่อนกูจากก่อนทำอย่างนะ
เหมียงทุจาก่อน
อันนี้นี่แม่เลยนี่นี่นี่เอาเอาขนมตัว
เดี๋ยวคลิปมันโตได้นะ
ทุจาก่อน
กูจาก เริ่มเริ่มเริ่ม
เจ้าต้องเอารถบังคับแบบโบนนะลูกแบบมีรีโมทพุ่นเจ้านะ โตซ้ำเจ้าไปขี่รถ
พี่ว่าเบิ่งคุณแม่จับให้เบิ่งแม่
คอยคอยอยากกินหนังได้คอยกินบ้าคอยอมเอา
เบิ่งแม่จับให้ขี้เบิ่งมาค่ะให้พ่อจับให้น้องเบิ่งแม่เด้อ
อืม no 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 ให้แม่จับให้บ่ลูก อ๋อเพิ่นอยากกินข้าวน้ำป่าผมแม่เพิ่นอยากกินขนมน้ำเจ้า
เออเก่งเก่งมามามา
สบายขึ้นขี่ด้วยรถนี่ <laughs> ให้แม่จับให้ขี่บ่ลูก
แม่จับบ่ค่ะ
เพิ่นว่า เพิ่นบ่ให้มัดผมให้น้องวิวเพิ่นว่าเพิ่นยันผมน้องวิวยันน้องวิวหัวล้านเพิ่นว่า
บ่
<laughs>
บ่บ่เกี่ยวกับอันนั้นเนาะมาแต่ผมมามันก็ร้านมันจะเกิดแล้ว
มันดึงขึ้นเพิ่นว่า <laughs> มันดึงขึ้นว่าไว้ปิดหัวล้านเพิ่นว่า
ไป
กำลังปรุงเด้แถวนี้
น้อยน้อยขี่ดูน้องน้อยเนาะน้องน้อยขี่ดู เอ้ยน้อยขี่บังดูไอ้น้อย
มาเจอมันเลยขึ้นมา มาเจอมันเลยขึ้นมา เจอมันเลยขึ้นมา
<laughs>
มาเลยเลย
เพิ่นไปยังไปขอยังไม่ตู้อ่ะ
กินน้ำ นี่พี่มาพี่มาพี่เอาจะจ่อืมาให้เอ้ยเลยกินน้ำได้ไหม
อ ม เพิ่นเพิ่นนั่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็ต้องไปกินน้ำ
ไป ว่าสั่นคนดึงมามา กินน้ำเพื่อนได้พี่
อืม
มาต้องเที่ยวอยู่วัดมาหรือเปล่า ถามไปไปไป
อ่ะ อ่ะนะ จะกัดมือเลยจะพบมือ
โอ้ขี่ม้าคนก็
จะพบมือป้าเลยป้ายังยาก
วิววิว แม่แม่ที่ขี่ม้านี่เด้อ ให้แม่ขี่เด้อม้านี่เด้อ ทุจาก่อน เออโดยโดยของเฮาของเฮา
จ่ายกันค่ะจ่ายกัน
โดยทุจาแม่ก่อน ของเฮา เฮาเพิ่นว่ะ <laughs> เฮาเฮาว่ะ คักบ่ลูก หืม น้องวิว โอ้โอ้ เอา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  <laughs> จะเป็นคัก <laughs> ฮะ ให้แม่ขี่วะ
ไม่ท้องกีเลย
ให้แม่ขี่บางแน่คือสิคักแท้อ่ะ
เอาเปิดเพลงให้ท้องฟังดูแต้มเปิดเพลงเลยอ้าวแตกบัดนี้
หืม
อืมแต่ของมือคือจ้าแม่ก็จ้าแม่ท้องจ้างน้ำดูมือโอเค
จ้า
เนี่ยน้ำปากอ่างดู
อ่ะเขาอู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าอ่ะแต่เนี่ยผนังน้ำในเกณฑ์พ่อแล้วไง
คอเจ้าเป็นหยังคือบาดเอากินว่านัง
จอ
หรือว่านังนี่
อืม กินข้าวอยู่จ้ะ
เฮ้อแต่เอา
กินกับข้าวบ่
เอาลูกข่อย
อ๋อเหี้ย เหี้ยแล้ว นี่ข้ายังข่าวนะถึงมานะ โอ้
<laughs>
ลุกก่อนลุกก่อน
ลูกเช็ดเช็ดมากก่อน
ลุกก่อน โอเคไป
อ่ะ อ่ะหนังเนี่ย หวยอ่ะ อ่ะกินว่าหนังนี่ เอา ทูจาก่อน งามงาม
ก็หัวน้ำแหละ
โอ้ยอ่ะ อืมเอาเอาปะ อืมตบมือตบมือ ขี่ม้าคนก็ เมื่อยเด้นั่งม้าก็ วิววิว วิว ไอ้ได้นั่งม้าคน
มาเอา
กึบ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 
บ่เขาใช่
ไป
โอ้ตัวน้องบ่โต
ไปไปไหนได้ละ
ยับยับ
ยับยับยับ
นี่มาขี่ม้านี่ลูก
คุณพี่มากคุณพี่ได้ หนัง
จะมักบ่มานี่
เอาคิวถีบมึงเลยมึงด้วยจับมึงด้วยหาคิวมึงด้วยเอาให้โจมขึ้นบ้างค่ะ
อืมจากไปสามปีนปูปีนไปอยู่ล่มเลยเนาะโอ้ยเมาเมาเมาเหล้าปั่นจ้าเมาเหล้าปั่น <laughs> เมาเหล้าจ้า เมาเหล้าปั่นบ่ลูก ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พุ่งออกพุ่งออก ปิดพุ่งปิดพุ่ง
ใช่ใช่คนตานะใช่ตานะใช่ตาด้วย
ใช่ตา ใช่ตาเจ้านะ
ดิวมีตาเลย
อ้าวบุมีตาลีนี่บุเห็นเลย
ใช่คิ้วนะใช่คิ้วนะ
เอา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  โอ้ยจักอย่างเมาแอะเมาแอนอยู่ นุย อ้าวเพิ่นห้องเอ้ย เบิ้งสิตูดอ่ะ อ้าว ห้องเอ้ยก่อนห้องเอ้ยหน่อย เนย ให้ดังนะให้ดังนะ
เอ้าถุงแม่ถิ่มด้วยโอ้ย
ว่าดอก
จ้องเงินเนาะจ้องเงินในเป๋าทองแล้วถิ่มยังนะ
บ่ได้บ่ได้ให้จกได้บัดนี้ ทิบ
ไม่ส่งไอ้เฮียนะฮะ
เอาเอา วิชางกยันทิบเบิดนั่นเนาะเจ้าอยากได้บ่เก้าอี้นี่ เจ้าอยากได้บ่รถบังคับนะ ฮะเจ้าอยากได้อยู่บ่รถนะ
ต้องเชื่อเมื่อหรือเปล่า
ผู้รถน้องเชออยู่ผู้ เจ้าขี่บ่รถน้องเชอ บ่ลูก เจ้าจะไปนั่ง
ต้องเชื่อ
เจ้าจะไปนั่งรถน้องเชอเด้อรถน้องเชอสิฮักเด้อเจ้า
อ่อนอย่างนี้
แม่นเจ้าต้องเอาคันใหญ่กว่าหันเบิ่งกระโตเจ้าแน่ น้องข้าวต้มมัดว่ะแม่นบ่ บอกข้าวต้มมัดกับน้องข้าวปุ้นว่ะได้นี่ ยามหน่อไม้ก็เป็นน้องหน่อไม้ได้นี่
น้องร่วง
บ่ลูก
มันทำมาไหม
โอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกแม่บ่โอ้ย อ่ะช่วยช่วยกันช่วยกันอุ้ยอุ้ย ยันจะตกเลยลูก
กูพาไปท่องมาได้ไกลเลยกูคือประคำหมดเลย
ไปไปไล่ไก่ไป
รอบไปเลย
ไก่บุมีเนาะลูกเนาะมีดอกลูก
มือนอนเลย
ไล่ ไล่ไล่ก็ให้เอานะ
ไก่
ให้ได้ให้เอา
ไก่บุมีดอกลูก
ป้าก็หารัดกับไล่แล้วมัน
มาเด้อแมวกัดคอเด้อ
ชื่อแล้วเลยชื่อไม่เติมมันผูกแทงไว้แล้วเลย
หืมผูกแข้งไว้พอดีแล้ว จับหักคอไก่อีก <laughs> มียังร้องเพลงยังเนี่ย
เงย
น้อย <laughs> มาหน่อยมิอุ้ยอุ้ยอุ้ยยัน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  โอ
คิวในเลิกด้วยคิวใน้เลิกด้วยเฮ้ย
ใจอุชัง
ในเรื่องในเลิกนะ
ไปบ่ไปบุญบ่ <laughs> วิวขี่รูดบ่
ไปบุญเนี่ยโอ้กันเฉียวนะ
ขี่รูดบ่ เนื้อ
ไปทางไหนหายว่าเลย
ขี่รูดบ่
อ่าแล้วปล่อยดินดินดูดวะว่าเตงดินดูดเนาะเอาไม่จม
เล่นรูดบ่ลูก เอาว่าไม่ใช่ไหม
โอ้ยน้องคิวเด้อนางเด้อบัดเด้อน้องนางเด้อ อันตาลงเด้อตาลงเด้ออันตาลงเด้ออันตาลงไปนี่
อยากได้อยู่บ่
มันไปนี่ มันไปนี่ มุนแม่ตีนะ
จักรถผู้ใดขี่ไปเบิดอันนี้
เฮ้ย
โอ้ยห่าขาหมูเถิงด้วยห่าน ห่านเดี๋ยวมันก็ตามหน้าแข้งดอก
จับนี่ ไม่ นี่นี่นี่มุนสิ ไป
นั่นผู้บอกกะสีบ่เป็นนะเนาะลูก
เหยียบ เออเออไปไปเลย
อ้า
โอ้ย หมุนไปไหมเหยียบไหมเหยียบ สลัก อย่างนั้นเนาะประมาณ เหยียบอันนี้
เขาก็อยู่หันได้กิน
เหยียบตีนแม่
ผู้รถน้องเชออยู่ผู้ อืม
เจอมา
เชอเชอโอ้ยเห็ดเบิ่งไง
จับจับ โอ้ย
เห็ดปะมืออีกแล้ว
เอาลงทางอะไรยังนี่ ฮะ
<laughs> ชนเทือนประคำหมดแล้วเจ้า
ลงนี่มันดีแล้วนี่
โอ้แบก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 โอ้
เอาไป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 เอาลงกันดีนี่ลงกันดีนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนกันขี่น่ะเอ้ยเอ้ยเนยเอ้ยเนยกับขี่ม้าเอ้ยเนยกะ วิววิวเอ้ยเนยขี่ม้าว่าไง กึบกึบไปเลยเนย กึบกึบเลยเนย น้องวิวก็ยังขี่รถเจ้าผู้
เหยียบไปหมามุนไปเหยียบมุน เออเออหาได้แตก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 อยู่ ไปเลย จับเลย
เอาเอาเอาบะนี่ เอาเอาคน เห็นอะไรบะนี่เอา
เหยียบไปละเหยียบไปใหญ่ใหญ่ใหญ่ได้นั่งปั่นรถถีบเลยว่ะ
เอ้ ยทำท่าทำทาง
ปั่นใหญ่ใหญ่ถีปั่น ปั่น
อ่าปั่นปั่น <laughs> แม่บอกเอามือปั่นแล้วก็เอามือหมุนแล้วก็ เอาปั่นปั่นลูกให้ได้ปั่นนะ
เอาแข่งปั่นเนาะ
โมเมนต์ที่ไอ้ป้ามือไปเอามือหมุนดิ
พ่อนได้พ่อนนะ
เอ้ ยเด็กสาวไผเด้
ไปพ่อนสินะ บิว ไปพ่อนมือหมุนสินะ
<laughs> ขี่รูดบ่ ชวนตู้เด้อ
ยันผีเดี๋ยวนี้นะใครอยู่วันนี้
ยันผี สะใจด้วยเนาะ <laughs> นี่ ให้ตู้พาไปขี่รูดบ่
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ยันผียันผีโอ้
โอ้ ยสงสัยแงกแงกแงก
ยดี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  <laughs> ผีมันมันมันห้องแบบได้ผีนะ
เห็นอยู่ใช่
เฮ็ดหน้าได้ได้ลูกผีนะ ผีเฮ็ดหน้าได้ได้นะลูก
ให้ตาตีตีตาให้ในท้องด้วย
ผีผีเฮ็ดหน้าตาได้ได้เฮ็ดได้ได้
เอชีเอชี
ฮ่ายันนี่ <laughs> เฮ็ดได้ได้ลูก โอ้ยันยัน
เอชีอะไรสิ
เฮ็ดได้
รีวิว เอ๊ะสิละ
เฮ็ดได้ลูกเจ้าเจ้าเห็นผีบ่เมื่อคืนนี่นะ
เฮ้ย โทรมันโทรหากันได้ยินบ่คืนนี่นะเออทิศ
ทิศทิศอ๋อทิศก็เห็นบ่ ทิศก็เห็นผีบ่เมื่อคืนนี่
เห็นบ่ผีโทรหากันนะ
บ่ อืม
ตอตอแต่ตอ กดโทรศัพท์อะไร
เจ้าเจ้า เจ้าบ่อยากขี่บ่ลูดบัดนี้นะ อ๋อดีดีเนาะขี่ลูดก็ยันผีบัดนี้ เฮ็ดได้ลูกหนาหนาผีนะเฮ็ดให้แม่เบิ่งอีกด้วยฮะ
ได้แบบผีด้วย
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดหนาผีวะ อ้ายญาตินึอุ้ยปฏิญาณลีนี่หนาผีนี่ โอ้ย โอ้ยสั่งนี่ ใช้พอเตียงเลยใช้พอเตียงพอเตียงไปขี่ลูดเอาจ้ะ บ่ลูก ฮะ โนโนหยังพอเตียงไปขี่ลูดแล้ว
จะได้ดึงได้จากบ่
แม่นบ่ พอเตียงพอเตียงไปขี่ลูด
เฮ็ดตก
โอ้ ยผีหลอกนี่เอ้ยเอ้ยผีหลอกพอเตียงก่อนล่ะ เอ้ยฉันว่าหน้าผีนะลูก
อุ้ย
เอ้ยหยัดลี ลง
ทุจ้ากัน
ทุจาก็อยากลง
ขอบใจกัน
ขอบใจก่อน เออหอมแก้มแม่ก่อน
เบิ้งเฮ็ดผีใช่เบิ้ง
ว้าย โอ้ย ใช่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เจ้าได้ขี่บอลุดนะเฮ้ยผีหลอกแล้วคุณ
เฮ้ยอย่าได้
หลอกคนนั้นคนนี้เนาะวันนี้ นั่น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 ใช้ย้อนเอางูใช้ไอ้น้อยด้วยค่ะ ผีหลอกเพื่อนได้น่ะ
แต่ญาติให้เอา งูเกี่ยวเก่ง
เอาไปรี่วะนะ รี่อยู่หลังป้าแล้วพู อืม เอางูเอางูใช่เอางูใช่
แม่เอ้ยเอ้ยเนยสิมาหาไว้พุ่นละเอ้ยเนย
เฮ้อ
ไอ้เนยไปขี่รถแหละ
อ้าวส่งกะ
เพิ่น
ไม่ซักกันนี้
เพิ่นเลยรี่ไอ้เนยเพิ่นนะให้ไอ้เนยหา ยังสบายอยู่ในรถจ้านะเขียวๆนะ
ได้ พักเอ้ยไว้ใบกะเพราไหน
ส่งมันมือเศร้านี่
อืม
จะปานน้ำมาให้
ส่งนงปกติเป็นอะไรส่งนงบ่ปกติใช่บัด เป็นนี่ส่ง
อ้าวส่งนุ่ง
ตัวเก้าตัวตัวเก้าตัวใหม่ว่าเจ้ากะ
ส่งนงปกติกับส่งนงบ่ปกติ
แบบค้าฉันนุ่งดิ่นธรรมดา
อืม เออ
เพราะว่าส่งออกข้างนอกคนแบบขายยาว
อ่ะเฮ็ดพี่ออกไอ้หามเนาะฮะ
แล้วเบิ่งก็ได้มาหาส่งให้อ้ายกัน
น้องวิว คนนั้นนี่ตั้งเป็นตะหึนอะไรได้คนนั้นนี่นะ
โอเคบ่ให้เอ้ยเนยปั่นเอ้ยเนยเอ้ยเนยขึ้นในตัวขี้ชอบเอ้ยเนยเด้อ
แอน
บ่ให้เอ้ยเนยเอ้ยเนยขี่เป็น
โอ้ฉุกหมู่แล้ววันนี้
หยุดหยุดอันนี้ให้เอ้ยเนยนั่งนั่งอยู่นั่งตัวนี้
นาง
นั่งอยู่นั่งตัวนี้
โนโน อ่าน้องวิวน้องวิวชีนั่งตัวใดลูกน้องวิวนั่งตัวใด
อ่ะ มาใช่ไหมมาเอามา
อ่าให้เพิ่นนั่งอยู่อ้าวบ่ยอมบ่ยอมลงบ่ยอมลงบ่ยอมลง
เอา บลมตูดบ่นะ ลมบ่ตูดนะนั่งเลยขึ้นมาดิปั้นน้องดูเก่งบ่ ให้เนยขึ้นปั้นยังล่ะ
บ่ยอมบ่ยอมโอ้บ่ขึ้นบ่เป็นนางอ๋อ
เอ้ยเฮ็ดเอ้ยก่อน เอาลงมาค่ะ ลงมา
ลงบ่ เออ
นี่ให้เอ้ยเนยมานั่งปั้นไปขี่ไปนะเอ้ยนั่งดีไปกอดแอวเอ้ยเนย
นั่ง
เออทางแค่รถหมูเลย
<laughs> โอ้ ช่าง บ่เป็นนางลูกบ่เป็นนางอีหลาปั้นรถลูกโอ
อาขี่ไปค่ะขี่ไป
้ย โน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 โอ้ยแม่ใบแม่ใบเข้าใจป่ะโนโนโน
เอามาเลยมานั่งใช่ไหมมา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 
โอ้
ให้น้องขี่แบบหนึ่งเด้อ
ย ลูกเอ้ยแม่อยากมีเงินได้ซื้อจักร้อยคันนี่ เอา
ชื่อเลขเถิดถึงเลขเถิด
เอา เอาบ่มีหม่องจอดพุ่น
เลือกขี่แล้วบ่
เออสิเอาให้แบบมีทุกใช่เลย
อะไร
ชาติเนาะสิเอาคือสนามเล็กน้อยเล่นนี่รับเลี้ยงเล็กน้อยเลย ใช่พอใจแล้วบ่บัดนี้ น้องวิว พอใจแล้วบ่มึงแน่เอ้ยนะ อ้ายไปขี่ของเอ้ยกะพอเอ้ยขี่น้ำมานี
ในโง่จะคือไงนะเอ้ย
่
ในตั้งข้อสงบอยู่น่ะนี่
โนโน่ อ้าวแปลว่าอิหยังวะ ฮะ แปลว่าจังไดลูกให้เอ้ยเนยขี่ทั้งหลังวะ โอ้ ให้เอ้ยเนยนั่งทั้งไดซะ บ่ ให้เอ้ยเนยนั่งน้ำในกว่าโอ้โอ้ โอ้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  โอ้แบบนี้ก็เป็นเด้อเธอ
ใช่ผมนะใช่ผมดีกว่า
ใช่ใช่ผมเจ้านะ แม่นบ่ผมมัน
ใช่ตาเลยค่ะใช่ตา
ใช่ตาได้ค่ะ อ่าให้เอ้ยเนยนั่งนั่นแน่ทางหลังนะ
น่าเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ
เพิ่นเอายังให้เอ้ยนะ เอายังเนยเอาเอายังให้เอ้ยเนยนะ
ยัง
เออเพิ่นชี้ชี้บอกเอ้ยเนยว่ายังนะ
ไก่
อ๋อ อ๋ออะไรมันอะไรมันมัน เอ้ยเนยนั่งทางหลังเอ้ยเนยนั่งทางหลัง
นี่ค่ะมาได้
ให้เอ้ยเนยนั่งทางหลังวะลูก
โอ้ยรถ
หันหน้ามาพี่หันหันหน้ามาพี่จ้ะ อะไร
เออใช่ไหมอ่ะ
อ่าให้ให้เอ้ยเนยนั่งนะเอ้ยเนยช้อนท้ายได้ ของเอ้ยเนยได้นี่นะ บอจังได้ เอ้ยเนยไปขี่ม้าผู้เอ้ยเนย
นั่งได้ว่าขี่มาหา
เอาม้าไว้เนย เอ้ยเนยก็เบียกขี่ม้า โนโนผัดของเพิ่นนะพี่ช้างก็ไม่กี่เนาะ
ดีอยู่
โอ้ยของเพิ่นนะมิแต่โนวัด ไอ้เนยเนยนั่งทางหลังนี่เนย มันบโนแหละเจ้าไอ้สิแตกนะจังนะ ลงแล้วละลงและกาเสียหายเอ้ยเนยขึ้นบัดนี้รถเอ้ยเนย
เอาลงแข่งนะ เอาลงละ ลง
ให้ไอ้เนยขึ้นก่อน ไอ้เนยขึ้นเด้อทางหลังเด้อลูกเด้อ
ลงละลงละตีนถึงละ
เนยเนยขึ้นดูขึ้นช่อนดูเนย ช่อนน้องวิวดู
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
โนโนโนว่ะปฏิเพิ่น
ลงมามันเฮ้ย เออ
อุ้ย
หายเอ้ยวันนี้หายเอ้ยวันนี้เออเนยขึ้นมาเลยนะ
เนยขึ้นต่อเนย อ่าขึ้นเพิ่นว่ะ
ขึ้น ถึงดูหาป้าดูหานางเนยแม่เอ้ยเอ้ยน่ะบูดสิเลย
ให้ให้ไอ้เนยขึ้นเลยเด้บัดนี้
เฮ้ยนั่นคือ
โอ้ยลงจากรถเขาผัดไปให้แม่เขาอุ้มบัดนี้ มันก็ว่าตอนนั้นแหละนี่ จะให้ไผจะให้ไผ จะให้ไผ
เฮ็ดได้ให้เฮ็ดได้เฮ็ดได้ให้
จะให้ไผ เฮ้ยลงจากรถเขาผัดให้แม่เขาอุ้มบัดนี้
ให้แม่ท้องค่ะ เฮ็ดให้แม่ท้องคือกินนี่เฮ็ดดู
อืม
เฮ็ดให้ค่ะ
เห็ดก็เห็ดผีหลอกใช่รถ
เฮ็ดให้
แห
เออ
แบบฉันบ่จะเห็นเมื่อคืนเนี่ยแบบฉันบ่ เห็น สิบ่
ผีหอนนี่แล้ว สิว่า อืมผีหอน
เออหอนได้ลูกเห็นได้เสียงเป็นได้
ผีหอน ผีหอนคืนเห็นบ่
อืมผี
โอ้เป็นบ้ากันพาไปลักไก่
แม่นผีตีแมวตี
เห็น
มีมากเลยเนี่ย
โอ้ยผัดเอารถให้ เขาแล้วผัดให้เขาแม่เขาอุ้มบัดนี้เบิดเท่านี้แหล้วคนน่ะนี่ เว้าอย่างเว้าอย่าง
มันเปียกน้ำเด้อเหียดมันจะบายเด้อ
เออ
ไปจับมันเด้อ
<laughs> เป็นไรจับลูกไก่ ลูกไก่ลูกไก่
จะเปียกตัดยอดอยู่
อืมคือน้องวิวแท้นี่ <laughs> น้องวิว
โอ้ตายโดดตำกันนี่ตายโดดวิว
ว้า เอ้ยอยากรัวเด้พอรถถีบตามตายรถ
เออตายโลดนี่เพิ่นว่า
เอ อรถถีบไอ้เนยตามตายรถพ่นว่า ไปมาน่ะ
ตาให้เลย เอ้า
ฮั่น
เอาเลยแม่ให้
ฮั่น
ถอยมาพี่ลูกขนมมันสิไหลมาพี่
ตายรถดิ
ถอยมาพี่มา
ไปวิววิววิว วิว
สั้นนั่งสั้นนั่งก็ได้มาดิ
ทอดทอด อ่ะให้น้อยปั่นนะ
อ่าสละ
ปั้นออกทางคุณอะออกทางเพื่อนพี่
เอ
ปั่นปั่นปั่นไปปั่นได้อยู่
อ ใช่ลูกใช่ลูก
อ่ะ
อ้าวผัดไทยให้เอื้อยลงให้เอื้อยปั้น
โอ้เพิ่นน่ะได้สิลง
อืม
อันนี้ตาให้นะตา
ให้เอื้อยใด คือเห็ดจังสั้นลูก
ตัวสิลงเรื่อยๆสิลง
โดยไก่
เพื่อน
แมว
เพื่อนแมวมาให้แมวกินเด้อ
เฮ้ยแมว
ใช่แมวลำเลย ใช่แมว
ใช่ใช่แมวดำอยู่ทางไรบอกแม่แน่ ใช่
ใช่แมวหน่อยดิ
เฮ้ยอย่าหนีเลยพี่ตาย
แม่แม่หน่อยมาเลยสอนแม่ดู สอนแม่ดู
เทแบะได้ลูก
เห็นย่านด้วยย่านก็เลิกแล้วฮะ อุ้ย ตกใจ
แม่น้อยวิววิว
ใจตกใจ
มึงเนี่ยมันอยากมาหานะ
ดูไม่จะปากนะ
ไปบายหวนด้วยค่ะ
จะปากนะ
ไปดูไปดู
<laughs> มัน
ไปดิ
มันกัดมันกัดคอหัน อืมพอแมวกัดคอ
มาไม่ว่าไม่แกคอ
แมวกัดคอ อืม
มันกัดคอเลยไง กัดคอเลยไง
ให้
เอ้ยกัดคอหันกัน
เพิ่นก็เฮ็ด
เฮ้ยอย่าดิ
เพิ่นก็เฮ็ดอันพอเว้ากัดคอเพิ่นก็เฮ็ดไปกัดคอ
อ้าวพยายามนางยังไม่รู้เดิน
อมบ่
เอ้ยเจ้าเขาเด้อ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่ เอ้าไอ้เนยชนแม่บัดนี้
อืมงับ
อืมเพิ่นให้ไอ้เนยนะให้ไอ้เนยได้
เออดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นไปหาไม่ท้องผมดึงรถนะลูกดึงรถมันดึงคนเออ
ให้ไอ้เนยได้นะ ให้อ้า สิ สิดึงไอ้เนยเหรออืม
ดึงรถนี่ดึงรถ
ไอ้เนยไอ้เนยชนเด้
ดึงขึ้นไปเออ
อืม โอ้ย ข้าวต้มมัดเอ้ย อ่าน จะนายข้าวต้มมัดให้เอ้าบัดนี้อารมณ์เสียแล้วจ้า อารมณ์เสียแล้ว ยับไปเลยว่ะ
อ้าวอ้าว
เบิ้งน้องสุกนี่ยับยับว่ะ อืมไงโอ้ย รถจีชนคนเดียววันนี้เนาะ กะโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็คำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว
น้องบิวกัน คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องหาโมงแรงเลยเนาะ
เออเนยยังไม่ได้อาบน้ำ
สาวทองกับศิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดจะกดจะคนสบายดีด้วยลูก บัดเท่านี้